ดำรงไม่เชื่อคำเตือนของโฆษกเกิดอัคคีภัยขึ้นในที่สุด โชคดีที่โรสรินเพื่อนบ้านได้กลิ่นไหม้และเข้ามาช่วยดับไฟได้ทันท่วงที แต่นั่นก็ทำให้โรสรินพลาดละครตอนสุดท้าย โรสรินบังคับให้อัครเดชลูกชายของเธอ หาลิงก์ละครย้อนหลังให้ เคราะห์ร้ายอัครเดชหาลิงก์ไม่เจอ เขาจึงต้องโทรไปไหว้วานนุจรี แฟนสาวให้ช่วยหา แต่คนที่รับสายกลับเป็นนิรุตกิ๊กของนุจรี และเป็นนักกีฬาปิงปองทีมชาติ อัครเดชเดือดดาลไปท้าต่อยกับนิรุตแอนเดอร์สัน เจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงของสหประชาชาติ เดินผ่านมาแถวนั้น และโดนลูกหลงทำให้กระเป๋าของแอนเดอร์สันและนิรุตสลับกัน ซึ่งส่งผลให้การเจรจาสันติภาพของแอนเดอร์สันล้มเหลว และความผิดพลาดครั้งนั้น เป็นชนวนที่ก่อให้เกิดมหากาพย์มหึมามหาวิบัติสงครามมฤตยูล้าง ล้างโลก กูบอกมึงแล้ว หายนะอันยิ่งใหญ่อาจเกิดขึ้นจากความประมาทเพียงเล็กน้อย
อันตรายจริงๆด้วย
ถอดปลั๊ก